คุณเคยสงสัยไหมว่า เกิดอะไรขึ้นกับชาวมายา อยู่ดีๆพวกเขาก็กำลังสร้าง เมืองพีระมิดอันน่าทึ่ง กลางใจป่าดิบ และติดตามการเคลื่อนที่ของดวงดาวได้อย่างแม่นยำ พร้อมสร้างระบบการเขียนที่ซับซ้อน แต่แล้ว เมืองอันยิ่งใหญ่ก็กลับเงียบสงัดอย่างน่าประหลาด ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ นี่คือหนึ่งใน ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ทำไมอารยธรรมมายาอันยิ่งใหญ่ จึงล่มสลายลง มานานหลายศตวรรษ คำถามนี้ทำให้นักประวัติศาสตร์สับสน รวมถึงนักโบราณคดีและแทบทุกคนที่ ชื่นชอบปริศนาดีๆ มันเป็นสงครามใหญ่และนองเลือดหรือเปล่า หรือเป็นโรคระบาดร้ายแรง หรือบางทีอาจเป็นสิ่งที่ เหนือธรรมชาติกว่านั้น มีคนคาดเดาตั้งแต่ การถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปจนถึง คำสาปอาถรรพ์ แต่ความจริงนั้น มีความซับซ้อนกว่านั้นมากและในหลายๆด้าน ก็ยิ่งน่าหลงใหลกว่าเดิม ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อน ชาวมายาไม่ได้หายตัวไป มีชาวมายานับล้าน ที่ยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ พวกเขาอาศัยอยู่ในอเมริกากลางและที่อื่นๆ พร้อมสืบสานวัฒนธรรมอันรุ่งโรจน์ของตน สิ่งที่หายไปคือ นครรัฐอันทรงอำนาจ ในเขตลุ่มน้ำตอนใต้ เช่นที่คานและคาลักมูล เรารู้จักเหตุการณ์นี้ว่าการล่มสลายของมายายุคคลาสสิก ซึ่งเป็นช่วง เวลา ราวคริสตวรรษที่เก้า ประชาชนไม่ได้หายไปไหน แต่สังคมของพวกเขา รวมถึงระบบการเมือง ได้แตกสลายลง ดังนั้นคำถามจริงๆก็คือ อะไรที่ทำให้สังคมนี้ล่มสลาย เพื่อเข้าใจเรื่องนี้เราต้องดูที่ ปัจจัยที่ทำให้อารยธรรมของพวกเขา รุ่งเรือง อย่างมหาศาล เพราะปัจจัยเหล่านั้นเอง สุดท้ายก็กลายเป็น สาเหตุแห่งความล่มสลายของพวกเขา ชาวมายาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปรับตัว เข้ากับสภาพแวดล้อม พวกเขาสร้างโลกของตน ท่ามกลางป่าฝนเขตร้อน ซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่อาศัยได้ยาก พวกเขาพัฒนาวิธีการเกษตรขั้นสูง เช่นการทำขั้นบันไดบนเนินเขา และสร้างแปลงปลูกยกพื้นในพื้นที่ชุ่มน้ำ เพื่อเลี้ยงดูประชากรจำนวนมากของพวกเขา ให้มีอาหารเพียงพอ เป็นเวลานานมากที่ ระบบนี้ทำงานได้ดีอย่างยอดเยี่ยม เมืองต่างๆเจริญรุ่งเรืองประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และกษัตริย์กับชนชั้นสูงก็ยิ่ง ทรงอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาสร้างวัดที่ยิ่งใหญ่ พระราชวังอันประณีต และอนุสรณ์สถานที่สลักเรื่องราว วีรกรรมของพวกเขา ตรงนี้เองที่เราพบเบาะแสสำคัญข้อแรก นั่นคือการแข่งขันอย่างเข้มข้น ดูเดือดระหว่างเมืองต่างๆ โลกของชาวมายาไม่ใช่อาณาจักรรวมเป็นหนึ่งเดียว เหมือนกับโรมัน แต่มันเป็นกลุ่มนครรัฐที่เป็นอิสระอย่างสุดขั้ว แต่ละเมืองปกครองโดยกษัตริย์ของตนเอง และกษัตริย์เหล่านี้ก็พยายามแข่งขันกัน ตลอดเวลา พวกเขาต่อสู้เพื่อทรัพยากรเพื่อบรรณาการ เพื่อดินแดนและสิ่งสำคัญที่สุดคือ เพื่อชื่อเสียงและสถานะ สิ่งนี้ทำให้เกิดภาวะสงคราม แทบจะตลอดเวลา หลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นถึง ความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี้ เราพบกำแพงป้องกันเมือง ถูกสร้างขึ้นและเสริมให้แข็งแกร่ง พบอนุสาวรีย์หินแกะสลัก ที่เรียกว่าสเตลา ซึ่งบันทึกว่าเหล่ากษัตริย์ จับกุมและสังเวย เจ้านายของเมืองศัตรู สงครามเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ การปะทะเล็กๆเท่านั้น แต่มันทำลายล้างและสิ้นเปลืองอย่างยิ่ง ทั้งทรัพยากรแรงงานและชีวิตผู้คน สิ่งนี้ทำให้ทรัพยากรถูกเบี่ยงเบนไป จากการทำเกษตรและโครงสร้างพื้นฐาน ไปสู่การทหารแทน มันทำให้ผู้คนต้องอพยพ และรบกวนเส้นทางการค้าสำคัญ ซึ่งนำเข้าสินค้าจำเป็นเช่น เกลือ ออบซิเดียนสำหรับทำเครื่องมือ และหยกสำหรับชนชั้นสูง ลองจินตนาการว่าคุณอาศัยอยู่ใน สถานที่ที่ต้องระแวงตลอดเวลา ซึ่งเมืองข้างเคียงอาจบุกมาโจมตีได้ ทุกเมื่อ ความกดดันและความไม่มั่นคงเช่นนี้ทำให้สังคมอ่อนล้าและเสื่อมลงได้ แต่สงครามเพียงอย่างเดียวไม่ใช่สาเหตุทั้งหมด มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของ ชุดปัจจัยอันร้ายแรง ชิ้นส่วนถัดไปของ ปริศนานี้คือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดของภาวะ ภัยแล้งที่รุนแรงและยาวนาน แล้วเรารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาจาก แกนตะกอนดินใน ทะเลสาบและหินงอกหินย้อยในถ้ำในภูมิภาคนั้น โดยการวิเคราะห์ชั้นตะกอนเหล่านี้ พวกเขาสามารถ สร้างภาพสภาพอากาศในอดีตขึ้นใหม่ได้ แทบจะเหมือนกับ การอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ ที่ธรรมชาติเขียนไว้ ด้วยตัวมันเอง และสิ่งที่พวกเขาพบนั้น น่าตกใจอย่างมาก ในช่วงเวลาเดียวกับที่ เมืองมายาเริ่มถูกทิ้งร้าง ข้อมูลสภาพอากาศแสดงให้เห็นว่า มีการลดลงอย่างรุนแรงของ ปริมาณน้ำฝน เรากำลังพูดถึงภาวะ ซูเปอร์ภัยแล้ง ที่ยาวนานหลายสิบปี หรือแม้กระทั่งหลายศตวรรษ หนึ่งในช่วงที่แห้งแล้งที่สุดนั้น สอดคล้องอย่างสมบูรณ์แบบกับ ช่วงที่อารยธรรมล่มสลายถึงขีดสุด คือช่วงประมาณปีคศแปดร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของการล่มสลายครั้งใหญ่ ตอนนี้ลองคิดดูว่าภัยแล้งแบบนั้น จะส่งผลอย่างไร ชาวมายาขึ้นอยู่กับน้ำฝนสำหรับการเพาะปลูกและน้ำดื่มของพวกเขา ซึ่งพวกเขาเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เมื่อภัยแล้งรุนแรงขึ้น อ่างเก็บน้ำก็แห้งลง ผลผลิตก็ล้มเหลว ความอดอยากน่าจะแพร่กระจายไปทั่วเมือง ทันใดนั้นระบบเกษตรกรรม อันชาญฉลาดที่เคย เลี้ยงดูผู้คนนับล้านก็เริ่มพังทลาย รากฐานของสังคม ของพวกเขากำลังแตกร้าว ตรงนี้เองที่สถานการณ์การเมือง และวิกฤตสิ่งแวดล้อม มาปะทะกัน กษัตริย์มายาไม่ได้เป็นเพียง ผู้นำทางการเมืองเท่านั้น แต่ถูกมองว่าเป็นผู้เชื่อมต่อกับเทพเจ้า ซึ่งมีหน้าที่ สื่อสารกับเหล่าเทพ เพื่อให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ และความรุ่งเรือง อำนาจของพวกเขาขึ้นอยู่กับ ความสามารถในการทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น พวกเขาทำพิธีกรรมอันซับซ้อน ถวายเครื่องบูชา และสร้างวิหารเพื่อเอาใจเหล่าเทพ ดังนั้นเมื่อฝนหยุดตก และพืชผลเหี่ยวเฉา คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชาวเมืองคงจะ หันไปหากษัตริย์ของพวกเขา คาดหวังให้แก้ปัญหา แต่กษัตริย์เองก็ทำให้ฝนตกไม่ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะทำพิธีกรรมมากแค่ไหน ภัยแล้งก็ยังคงดำเนินต่อไป ความเชื่อของประชาชนต่อ ผู้ปกครองศักดิ์สิทธิ์ก็คงพังทลาย ทำไมต้องเชื่อฟังกษัตริย์ที่ ไม่สามารถรับประกันได้แม้กระทั่ง มื้ออาหารถัดไปของคุณ การสูญเสียศรัทธานี้คงนำไปสู่ ความไม่สงบในสังคม ความขัดแย้งภายในและในที่สุด การล่มสลายของระเบียบการปกครองทั้งหมด นี่คือพายุสมบูรณ์แบบ คุณมีสงครามที่รุนแรง ซึ่งใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาล ทำให้เมืองต่างๆอ่อนแอลง จากนั้นก็เกิดหายนะทางสภาพอากาศอันโหดร้าย นำไปสู่ความอดอยากครั้งใหญ่ และสุดท้าย ระบบการเมืองและศาสนา ที่ควรจะเป็นสิ่ง ยึดโยงทุกอย่างไว้ด้วยกัน กลับพังทลายลงเพราะ ผู้ปกครองสูญเสียความชอบธรรม ผู้คนจึงน่าจะเริ่มละทิ้ง เมืองใหญ่ต่างๆ ออกไปแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าที่อื่น พวกเขาอาจย้ายไปยังชายฝั่ง หรือขึ้นไปทางเหนือสู่คาบสมุทรยูคาทาน ซึ่งเมืองอย่างชิเชนิซา ยังคงรุ่งเรืองอยู่ช่วงหนึ่ง หลังการล่มสลายของภาคใต้ พวกเขาไม่ได้หายไปไหน พวกเขากำลังปรับตัวอพยพ และพยายามเอาชีวิตรอด เมืองต่างๆถูกปล่อยให้ป่าเข้าครอบงำ ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ร้ายแรงเพียงครั้งเดียว แต่เพราะพวกมันไม่สามารถ รองรับการอยู่อาศัยได้อีกต่อไป ดังนั้นความลับของการหายไป ของชาวมายาไม่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวหรือคำสาปวิเศษใดๆ แต่มันคือบทเตือนอันทรงพลังเกี่ยวกับ ความสมดุลอันเปราะบาง ระหว่างมนุษย์กับ สิ่งแวดล้อมของตนเอง มันแสดงให้เห็นว่าการผสมผสานกันของ ความขัดแย้งทางการเมือง การใช้ทรัพยากรมากเกินไป และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สามารถทำให้แม้แต่ อารยธรรมที่ก้าวหน้าที่สุดล่มสลายได้ การล่มสลายไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน แต่มันเป็นกระบวนการที่ช้า และเจ็บปวดที่ค่อยๆดำเนินไป นานกว่าหนึ่งศตวรรษ การเสื่อมสลายอย่างช้าๆของสังคมอันซับซ้อน เมื่อเรามองซากเงียบสงัดที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ของที่การหรือปาเลงเกในวันนี้ เราไม่ได้กำลังมองแค่กองหินเก่าๆ แต่เรากำลังมองเห็นเครื่องเตือนใจว่า อารยธรรมอันเปราะบางสามารถถูก นี่คือเรื่องราวที่ยังคง สะท้อนลึกซึ้งในใจพวกเราจนถึงทุกวันนี้ ขณะที่พวกเราเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อม และสังคมของเราเอง ชาวมายาไม่ได้ทิ้งไว้เพียงแค่พีระมิดและปฏิทินเท่านั้น พวกเขายังทิ้งบทเรียนอันทรงพลังไว้ให้เรา ซึ่งถูกสลักไว้บนหิน ขอบคุณมากที่รับชม หากคุณพบว่า การเดินทางสู่อดีตครั้งนี้ น่าหลงไหลเหมือนที่ฉันรู้สึก กรุณากดไลค์ให้ด้วยนะครับค่ะ และกดสมัครติดตามเพื่อรับชม เนื้อหาเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วพบกันครั้งหน้า